โรงเรียนวัดมะกับตองหลวง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่ ผู้เรียนมีทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี และพัฒนาคนดีสู่สังคม โรงเรียนวัดมะกับตองหลวง มุ่งปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติ จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในสถานศึกษา พร้อมทั้งส่งเสริมกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม โครงงานคุณธรรม และโรงเรียนวิถีพุทธ มีการปรับปรุงหลักสูตรและการเรียนรู้ให้ทันสมัย ส่งเสริมการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณในทุกระดับชั้น ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีนิสัยรักการอ่าน ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ และกิจกรรมจิตอาสา นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมสภานักเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนกล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ส่งเสริมให้มีการใช้นวัตกรรม สู่ห้องเรียนคุณภาพ สี่ มิติ เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ส่งเสริมและสนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้เป็นองค์กรแห่งความสุข น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน มีระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียนอย่างเข้มแข็ง เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับนักเรียนในทุกระดับชั้น ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime มุ่งพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริมและสนับสนุนบุคลากรทางการศึกษา ให้ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้และผลิตสื่อการจัดการเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพด้านการวัดผลและประเมินผลเพื่อการพัฒนาผู้เรียน พร้อมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคล เสริมสร้างวัฒนธรรมในการทำงานที่เน้นเรื่องคุณภาพ ความโปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ เป็นโรงเรียนสุจริต นักเรียนสุจริต ครูสุจริต และผู้บริหารสุจริต มีระบบการบริหารงานเป็นที่น่าเชื่อถือ และยอมรับในทุกภาคส่วน